หนู
เลือกใบหวย
100 ตัวโอ้ยไม่ได้บอส106โอเค
เดี๋ยวดิหา
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลยจริงๆดูสิ
ถือให้
มันจะเข้าไหม
ถือกัน หนึ่ง
ดูดิ
หมูจะจับไง10
106ค่ะบอส เจ๊แบบแก้บนอาจารย์น้ำเลยตอนนี้อ่ะทุกคนแคป
ให้แผล
ทุกคนแคปนะ หนึ่ง ไอเนี่ยมันบังนิ้วหกอ่ะ โอเคอันหนึ่งอันหนึ่ง
หายบ้างนะ
นิ้วสั้นอ่ะ
อันนิ้วสั้น
นิ้วสั้นเลย
อันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคอ่ะมาทุกคนถ้าวันนี้เข้านะ บอกเลยว่าเจนุจะเลิกจับปิงปองทันทีถ้าเอาน้ำจับเข้าอ่ะ จริง
ศึกษาให้น้อง
ถ้าเขาเห็นหน้าเป็นหน้าใครอ่ะเขาบอกว่าเอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย งั้นแบบ ฉันว่าเกี่ยวว่ะ
เกี่ยวอะไร
จริง เกี่ยว ถ้าแบบปิงปองของบอสอ่ะ หนูจะเลิกจับปิงปองถ้าวันนี้ปิงปองบอสเข้าอ่ะปิงปองไม่เคยหลุดถึง10 วัน ฮานอยไม่เคยหลุดถึง6 วัน จริงทุกคน
ก็รู้อยู่
อ่ะโอเคเรารู้กันแต่เราแม่อ่ะกลุ่มที่3เริ่มค่ะ0660ออก2 วันติดแล้วค่ะเจ๊จะมาอีกเหรออุ้ยเออว่ะเมื่อวานมัน06
อาจจะมา1016ก็ได้
ไม่รู้
อาจจะมา09ก็ได้นะ09 09เอ้ย16เมื่อวานก็ออกไปแล้วนี่
อาจจะมาหนึ่ง
ฮา
มาแล้วมาอีกได้
นอยชอบออกซ้ำกันทุกคนรู้ แต่ทุกคนอย่าไปบอกใครนะห้ามให้ใครรู้เยอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเคลื่อนอ่ะทุกคนต้องห้ามใครรู้เยอะ
ไส้เลื่อน
จริงต้องห้ามใครรู้เยอะเด็ดขาดเชื่อเจ๊
ไม่ทันละ6,000 5,000รู้หมดละ
อ่ะทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยใครเห็นไหมกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่3นะคะเข้าแน่เข้าแน่วันนี้ค่ะระดับบอสใหญ่จับให้วันนี้สาธุค่ะอู้ มาถ้าเข้าก็มา คือปิงปองแบบ คือเจเลิกจับเลยอะถ้าแบบเป็นพอเจแล้วแหละเอาตรงเจว่ามันเป็นพอเจอะมันไม่ได้เป็นพอใครอะ มันมีทุกคนปิงปองเจอะสามารถตามหุ้นได้ ตามลาวสตาร์ได้ตามนอยได้ เราไม่ต้อง fix ถึงนอยขนาดนั้นค่ะทุกคนอยากตามอะไรตามได้หมดเลยนะคะ โอเคนะ เราโอเคนะคะ โอเคนะทุกคนโอเคนะแม่ลองจับใหม่ไม่เอาไม่เอาเจ๊ไม่เอาอาจารย์น้ำเลย เจ๊จะไม่จับอะไรทั้งนั้นทุกคนไม่ต้องมาให้เจ๊จับอะไรทั้งนั้นเจ๊จะเอาเลขบอส นี่กระซิบแล้วนะ อ่ะโอเค อ่าไหนใครไม่ทันบ้างเข้ากลุ่ม บอกทุกคนแอดไปแล้วแบบว่าอุ้ยขอเข้ากลุ่มเจ้นุ๊กนะขอเข้ากลุ่มนะคะ รอไทย คนดูเกือบ 6,000 แม่บอกอย่าบอกใครนะ อุ๊ย ตาม10 เออ10สวยนะ10สวย10 70อย่างเงี้ยเนาะอุ๊ย นี่หวยฮานอยหรือเปล่าจริงๆอ่ะเอาตรงก็ บอสจับออกตัวเมื่อวานทั้งวันทั้งนั้นเลยออกตัวเก่าแน่ๆ <laughs> แต่จริงนะพี่ปูดาว พี่อะไรนะพี่ดาวเหรอ พี่ดาวปะวะใช่ปะถ้าเห็นแวบๆอะ มันเลื่อนไปไหนแล้ววะ พี่ดาวเหรอ ขออีกทีฉันจะขออีกที
ตายไปในนั้นขอโทษ
ไม่บอสจับออกตัวเมื่อวานทั้งนั้นเลยออกตัวเก่าแน่ๆจริงพี่ดาวเออพี่ดาวพี่ดาวจริงด้วยพี่ดาวสวัสดีค่ะจริง เออทุกคน อ่ะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP